สวัสดีค่ะ วันนี้ลงสวนมาเช่นเดิม โอ้ยดอกกาแฟเริ่มใกล้ๆจะบานอีกแล้ว มันเริ่มมีสีขาวๆแล้วค่ะ แต่วันนี้ภารกิจเราไม่ใช่ไม่ใช่มาชมดอกกาแฟ ภารกิจเราคือ อันนี้ค่ะ อันนี้เพิ่งหิ้วมาจากหน้าบ้าน เราเก็บใบสักใบต้นสักทองอะค่ะเขาก็จะปลูกริมถนนหลวง บ้านเราจะเป็นถนนสามสองศูนย์แปดนะคะ แล้วช่วงฤดูนี้อะฤดูบ้านเราก็มันจะเป็นหนาว แต่จริงๆถ้าเป็นเมืองนอกก็คงจะเป็นฤดูใบไม้ร่วง เพราะใบไม้จะร่วงเยอะมาก แล้วต้นไม้อาจจะมีโคนที่แบบแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แห้ง <laughs> พูดผิดนี่เรารดน้ำไปชุ่มชื้น แต่ว่าการรดน้ำที่ชุ่มชื้น เมื่อเจอแสงแดดอะยังไงก็แสงแดดชนะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องมีอันนี้ค่ะ <laughs> อันนี้ใบไม้ ซึ่งเราก็จะเก็บมาทุกวันทุกวันมาใส่ไว้ แต่อันนี้เป็นสวนช่วงข้างหลัง เรายังไม่ได้เอามาเยอะแยะ ส่วนช่วงข้างหน้าเมื่อวานถ่ายให้เพื่อนๆดู ก็จะมีใบไผ่ แล้วก็มีใบสักทอง ส่วนด้านหลัง เรามีต้นชมพู่ ชมพู่เขาก็จะผลัดใบเหมือนกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำ อันนี้เก็บวางไว้ก่อน มีหลายต้นค่ะกาแฟที่โคนจะไม่ค่อยมีโคน เพราะว่ากาแฟเขาไม่ได้ผลัดใบเยอะแยะขนาดนั้น เป็นใบร่วงแค่ปกติ ส่วนบางต้น มันก็จะผลัดใบแบบเห็นเลยล่ะค่ะ อันนี้ อันนี้คือต้นชมพู่ค่ะ เขาก็จะทิ้งทิ้งใบไปก่อนหน้านี้ มันเพื่อนๆจะเห็นได้นะคะ ขยายให้ดูนิดนึง เอ่อ บางกิ่งอันเนี้ยค่ะ เขาก็จะยังไม่ออกใบมาเต็ม แต่ว่าออกดอก ออกดอกออกมา มาก่อน แต่ใบก็มาแล้ว เริ่มเต็มต้นแล้ว แต่หลักฐานข้างล่างนี่คือฤดูใบไม้ร่วงของแท้ <laughs> อันนี้ค่ะ เราก็จะเกลี่ยเกลี่ย เพราะว่าเขาต้นใหญ่แล้ว ไม่ต้องคุมดินมากก็ได้ เพราะถ้าคุม คุมไปเยอะตรงนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นที่หลบซ่อนของสัตว์ก็ได้ <laughs> ทำโคนให้เขาเรียบๆไว้ แต่ก็มี มีนิดหน่อย อันนี้ มันมีร่วงเพิ่มก็เลยดูล้นๆ <laughs> อันนี้เราต้องมีตัดหญ้าเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นวัชพืช มีดอกที่สวยนะ เคยถ่ายให้ชมอยู่ มีดอกสวยอยู่ ตามนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่ง รดน้ำนิดนึงเพื่อความชุ่มชื้น แล้วก็อะไรอะ ตกแต่งนิดนึง ต้นไม้ก็จะผ่านฤดูกาลแห้งแล้งไปอย่างสวยงาม อันนี้อดใจไม่ไหวทุกทีเห็นดอกชมพู่เยอะมากค่ะ แต่ก็มีร่วงนะคะ นี่ค่ะ เขาจะไม่ติดมากอย่างนั้นหรอก เพราะว่าเขาจะไม่สามารถอะไรอะ ให้ลูกเติบโตขึ้นมาได้ อุ๊ย หล่น อันนี้เขาก็สลัด สลัดลูกทิ้ง อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจ ใช่ ไม่แน่ใจว่าต้นจันกระเพาะหรือเปล่า ก็เลยเก็บทิ้งไว้ เห็นมันขึ้น เพราะมันหายากแล้ว <laughs> ดูไปเรื่อยๆ โอเค สวัสดีค่ะ